เมืองไทยเราถือว่าโชคดีมากๆที่ทุกวันนี้ยังมีพระอริยสงฆ์และพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่มากมาย ยิ่งได้ศึกษาประวัติและปฏิปทาของแต่ละรูปด้วยแล้ว ยิ่งนำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาอย่างหาที่สุดมิได้ ปัจจุบันนี้พระอริยสงฆ์ผู้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ได้ล่วงลับดับขันไปทีละรูปสองรูป อย่างน่าใจหายและน่าเสียดายสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวปฏิปทาของท่าน ในตอนที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ แอดมินเลยมีความคิดว่าจะพยายามนำเสนอประวัติและปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้เป็นพระอริยสงฆ์เหล่านั้น มาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบ รูปไหนที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ก็จะได้รีบไปกราบนมัสการและฟังอรรถฟังธรรมจากท่าน ก่อนที่จะสายเกินไปดังเช่นในวันนี้แอดมินจะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันท่านมีอายุการพรรษามากแล้ว ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีสิ่งที่เกี่ยวกับสรีระสังขารแปรสภาพเป็นพระธาตุตั้งแต่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเล็บมือเล็บเท้าล้วนแต่แปรสภาพเป็นพระธาตุทั้งหมด หรือแม้กระทั่งก้อนนิ่วที่ผ่าออกมาจากตัวของท่านก็ยังแปรสภาพเป็นพระธาตุได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระอริยสงฆ์ที่แอดมินกล่าวถึงนี้ท่านมีนามว่าหลวงปู่อุดม ญาณรโต แห่งวัดป่าสถิตธรรมวนาราม อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ หลวงปู่อุดมท่านเป็นพระที่หลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธ กล่าวยกย่องให้สานุศิษย์ฟังว่า อาจารย์อุดมเพิ่นบ่ธรรมดา เพิ่นหลุดพ้นแล้ว ดีแล้วที่ได้ปฏิบัติเพิ่นหลวงปู่อุดมท่านเกิดในตระกูลชาวนา บิดามารดาของท่านเป็นชาวนา ที่บ้านดงเท่าเก่า ตำบลนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ท่านเกิดเมื่อประมาณวันที่เท่าไหร่ ท่านก็ไม่สามารถบอกได้ ท่านเล่าว่าคนสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะจำกัน ท่านบอกได้แต่ปีที่ท่านเกิดและเดือนที่ท่านเกิด ก็คือประมาณวันอังคารที่ 2 เดือนพฤษภาคมปีขานพุทธศักราช 2469 ชีวิตในวัยเด็กของท่านนั้นก็เหมือนกับเด็กชาวนาทั่วไป บิดามารดาทำนา ท่านก็ไปช่วยทำนาด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงอุปนิสัยในทางธรรมของท่าน ก็คือท่านจะชอบเพศบรรพชิตมาก เมื่อเห็นพระภิกษุสงฆ์เดินผ่านมาท่านก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาเอง ตั้งแต่วัยเด็กเลย พ่อแม่ท่านก็พาท่านเข้าวัดทำบุญตั้งแต่เด็กเหมือนกัน ท่านมีความสุขมาก เมื่อได้เห็นพระสงฆ์และมีความคิดที่อยากจะออกบวชอยู่ภายในใจมาโดยตลอด เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ครั้นได้อ่านหนังสือสวดมนต์และวิธีปฏิบัติสมาธิภาวนาของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม และหลวงปู่มหาปิ่น ยิ่งทำให้ท่านเกิดความซาบซึ้งอย่างจับจิตจับใจ เกิดความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและมั่นใจในการที่จะถือบวชครองเพศสมณะ ท่านได้ช่วยบิดามารดาทำนาหาปูหาปลาไปตามประสาชาวโลก ท่านเล่าว่าปูปลาสมัยก่อนนั้นหาง่ายมาก ตัวก็ใหญ่โตทั้งนั้น ท่านเคยดำน้ำเพื่อหาปลา น้ำลึกมากๆ หลายเมตรอยู่ ทำให้ท่านเลือดไหลออกมาจากหู ท่านมีอาการหูหนวกอยู่แรมเดือนกว่าจะหายเป็นปกติ ท่านบอกว่าชีวิตฆราวาสนั้นเป็นทุกข์เหลือเกิน ต้องเกี่ยวข้องกับการทำบาปสร้างกรรมสร้างเวรอยู่โดยตลอด จนในที่สุดเมื่อท่านมีอายุครบ 23 ปี ท่านจึงขออนุญาตบิดามารดาออกจากชีวิตฆราวาสเข้าสู่ชีวิตแห่งเพศนักบวชสมความตั้งใจ ในปีพุทธศักราช 2492 ซึ่งก็เป็นปีที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแห่งวัดป่าสุทธาวาสได้ละสังขารลงนั่นเอง จึงทำให้ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่มั่นที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร พร้อมกับพระอุปัชฌาย์ด้วย ท่านบอกว่างานศพของหลวงปู่มั่นใหญ่โตมาก มีพระกรรมฐานมาร่วมงานมากมายเต็มไปหมด สมัยก่อนวัดป่าสุทธาวาสเองก็ยังคงมีสภาพที่เป็นป่าเป็นดงเป็นพงไพรอยู่ มีต้นไม้ใหญ่ๆมากมาย ไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่บ้านคนรายรอบนอกกำแพง เมื่อท่านได้มาร่วมงานถวายเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่มั่น ทำให้ท่านได้รู้จักกับครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญอยู่หลายรูป หลังจากนั้นท่านก็ได้ออกเดินจาริกธุดงค์ ฝึกหัดภาวนาไปในที่ต่างๆ โดยท่านมักจะจาริกธุดงค์ไปในทางภาคเหนือเสียส่วนมาก และท่านก็ได้มีโอกาสแวะกราบนมัสการฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ในสายธรรมกรรมฐานขององค์หลวงปู่มั่นมากมายหลายรูปเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่แว่นธนปาโล หลวงปู่สามอกินจโน หลวงปู่ลีทิตะธรรมโม เจ้าคุณแดงวัดป่าประชานิยม และหลวงปู่เอี่ยมวัดภูเข้าหลวงเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่เอี่ยมนั้น คือพระที่มาปรากฏในนิมิตสมาธิของท่าน แล้วในที่สุดท่านก็ได้เจอตัวจริงจนได้ การปฏิบัติของหลวงปู่อุดมนั้น ท่านมักจะชอบเดินจงกรมเป็นหลัก ท่านบอกว่าถ้าวันไหนไม่ได้เดินจงกรมแล้วล่ะก็ เดือดร้อนอยู่ไม่ได้เลยนะ จิตจะเศร้าหมองทันที สมัยที่ท่านพักอยู่ที่เชียงใหม่นั้น เมื่อท่านปฏิบัติธรรมอยู่นั้น จิตของท่านเกิดความสว่างมีความสุขมาก จิตตกถึงฐานของจิต เข้าสู่พื้นเดิมของจิต ท่านเปรียบเสมือนกับการซักผ้า ถ้าผ้ามันลาย พื้นเดิมของจิตมันก็ลาย ถ้าผ้ามันดำ พื้นเดิมของจิตมันก็ดำ ท่านบอกว่าเมื่อลงถึงฐานของมันแล้ว มันมีความสุขมาก ไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่า มันมีความปิติอิ่มอกอิ่มใจมาก ท่านจึงเอาตรงนี้มาเป็นอารมณ์ และค้นหาเข้าไปในจิตต่อ จนถึงที่สุดของใจ ท่านเล่าว่ามันมีปัญญามากมายหลายอย่างเกิดขึ้นมา ท่านทดลองอดนอน อดอาหารเพื่อทำความเพียรภาวนาอยู่ 5 วัน 5 คืน ท่านบอกอีกว่าการอดนอนนี่มันทุกข์ยิ่งกว่าอดอาหารอีกนะ แต่เพราะว่ามีปิติหล่อเลี้ยงอยู่ ท่านจึงสามารถทำได้ ภายหลังจาก 5 วันผ่านไปจิตของท่านก็เบาสบายได้กำลังใจและกำลังกาย ยังคงแข็งแรงดีอยู่ เวลาธรรมมันเกิดขึ้นมาเต็มๆ 100% ท่านสามารถนั่งสมาธิต่อเนื่องไปจนถึงสว่างได้เลย ในเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่ม จะเป็นเวลาที่ท่านเดินจงกรม และในเวลา 5 ทุ่มขึ้นไปท่านจะนั่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยจนบางทีถึงสว่างก็มี ในคราวที่ใจของท่านรวมลงจนถึงสภาวะเดิมของจิต ท่านเล่าว่ามันมีความสุขมากๆ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นนั้นเหมือนกับอยู่ตรงหน้า แทบจะสามารถยื่นมือจับได้ต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียว จิตมันไม่ท้อถอย กระจ่างหมดทุกอย่าง มันหายคาใจ แก้ใจตัวเองได้หมดทุกอย่าง ในเวลาที่ได้ฟังธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์นั้น ฟังได้เพียงนิดหน่อยเท่านั้น จิตของท่านก็สว่างโพลงเลย ท่านบอกว่าจิตท่านเห็นธรรมที่วัดป่าอาจารย์ตื้อจังหวัดเชียงใหม่นี่เอง ซึ่งขณะนั้นท่านก็พำนักอยู่กับองค์หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนั่นแหละ ท่านยังเล่าต่อไปอีกว่า หลวงปู่ตื้อนั้น ท่านจะเป็นพระที่เทศตรงไปตรงมามาก จนในบางครั้งอาจจะไม่ไพเราะเลย แต่ท่านก็บอกว่าผู้มีปัญญาต้องรู้จักเลือกฟังให้ถูกกับจิตของตน ในยามที่ท่านเข้าไปนวดแขนนวดขาถวายหลวงปู่ตื้อนั้น องค์หลวงปู่ตื้อท่านจะเมตตาเทศให้หลวงปู่อุดมฟังเป็นการเฉพาะ หลวงปู่อุดมท่านเล่าว่าเทศนั้นจับจิตจับใจมาก ยิ่งทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่ตื้อมากมายขึ้นเป็นทวีคูณ องค์หลวงปู่ตื้อนั้นท่านขุดดินฟันต้นไม้ต้นกล้วยได้ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับพระต้องปรับเป็นอาบัติ ส่วนองค์หลวงปู่ตื้อนั้นท่านคงอยู่เหนือสมมุติไปแล้ว เพราะมีอยู่คราวหนึ่งที่หลวงปู่แหวนได้เอ่ยปากห้ามหลวงปู่ตื้อไม่ให้ทำเช่นนั้น แต่หลวงปู่ตื้อกลับหันมากล่าวกับหลวงปู่แหวนว่า ไม่ต้องมาสอนหรอกหน้า เราพ้นแล้ว หมายความว่าจิตท่านหลุดพ้นไปแล้วนั่นเอง ปัจจุบันหลวงปู่อุดม ญาณรโต ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ยังไม่ละสังขารไปไหน อายุของท่านก็ 95 ปีแล้ว พรรษาก็ 72 ท่านคือพระมหาเถระผู้เฒ่าที่มีคุณธรรมภายในสูงส่งองค์หนึ่งในยุคปัจจุบัน ควรค่าต่อการสักการะบูชายิ่งนัก หากใครมีเวลาว่างก็สามารถไปกราบนมัสการองค์ท่านได้นะครับ ที่วัดป่าสถิตธรรมวนาราม ตำบลศรีชมพู อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ก่อนที่สังขารท่านจะร่วงโรยไปมากกว่านี้ หลวงปู่อุดมท่านสอนว่า อายุพรรษาวัดคุณธรรมไม่ได้ ยิ่งแก่ยิ่งมัน แก่ในที่นี้คือแก่ศีลแก่ธรรม ทำมากได้มากฉันใด ผู้ที่ไม่ทำย่อมไม่ได้ฉันนั้นเลยนะ อะไรก็ไม่เกิดไม่มี กาลเวลาทำให้มันเสื่อมไปเรื่อยๆ แก่วันแก่เดือนไปเรื่อยๆ ร่างกายสังขารเสื่อมไปเรื่อยๆ ตายไปเรื่อยๆ ตายทีละเล็กทีละน้อย เป็นอย่างนี้แต่ไรมา ถ้าเรารู้จักมันทำให้เราไม่เศร้าโศกมาก ไม่เสียใจมาก พระพุทธเจ้าเตือนเราให้ภาวนาอยู่ตลอดเวลา เราเป็นไปด้วยบุญกุศล คนดีตายอย่างคนดี คนชั่วก็ตายอย่างคนชั่ว เราเห็นกันอยู่ คนนั้นตาย คนนี้ตายตลอดเวลา จะว่าไปคนในโลกนี้ต้องตายหมดทุกคน แต่ใครจะตายก่อนตายหลังเท่านั้น ถ้าทำดีไว้มากๆ มรรคผลที่เราทำจะนำดวงวิญญาณของเราไปในที่ที่มีบุญนิมิต บาปนิมิตก็มีในใจของเรา ทำบุญดีไปในทางที่ดี ทำชั่วก็ไปในทางที่ชั่ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมช่วยกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆ ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม ขอความสงบร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ